โดโมมีนาสังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะ Off กันอีกครั้งหนึงครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมทำการเล่นรีวิว skin ฟรีนะผมก็สามารถไปเล่นกิจกรรมได้ก็ตอนนี้ยังไม่หมดนะผมแล้วกับ skin ของ Tarot Weaver Dolia นั่นเองนะผม skin ฟรีที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skill นะผมเป็นโมเดล สาวนางเงือกน้อยน่ารักสดใสนั่นเองนะครับผมเนาะลันลันลันลานะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ทำการคู่ combo ของเซฟิล่าตำแหน่ง mid lane นะผมถึงจะไม่ได้เล่นตำแหน่ง jungle เขินนะ แต่บอกเลยครับว่าเป็นคู่ combo ที่สุดเกรียนไม่แพ้กันนะครับผมเนาะบอกเลยครับว่าถ้ารอมีแอน reset ulti เมื่อไหร่บอกเลยครับจะไปหวานแน่นอนตอนนี้ซีทูเรนของฟิกเกอร์ไปไม่น่ารอดก็เรียบร้อยสิครับผม last shot ไปครับผมเนาะดอเลีย first blood ไปนี่มันโรมมิ่งหรือมัน mage วะเนี่ยกูถามจริงเถอะนะครับผม โอเคครับจังหวะนี้เราไปดูก่อนนะครับโอเคจบบนแน่นอนตอนนี้ผมเซฟิล่า stun ใส่ไม่โดนใส่ทองของเลี่ยไม่โดนแต่ตอนนี้ขอ stun ไป stack นิดนึงคือบอกเลยครึ่งหลอดบอกโคตรแรงอ้าวพุ่งมาทำไมไอ้บ้านนาเราโดนน้องอ่ะบอกเลยครับว่าเลือด low จริงๆครับผมแล้วกด purify เรียบร้อยครับผมนะถูเลนมาจังหวะนี้ทูเลนโรมมิ่งหรือทูเลนป่าไม่รู้ตอนนี้ขอทำการ stun แปะใส่ข้างหลังจังหวะนี้นะผมบอกเลยครับน่าจะไปหวันนะผมไม่รอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมต่างคนต่างเลือด low ผมรอจังหวะที่ที่เรียกว่า skill หนึ่งพร้อมพุ่ง skill สองเป้าหมายวีไวพุ่งชนของทางรอเรียกจังหวะนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมโอ้โห และเอนโซเอ้เอนโซหลุดเหรอ อาจารย์เอ๋เอนโซหลุดเหรอเอนโซหลุดอ้าวไม่หลุดนี่หว่าชิบหายแล้วโดนชิบหายแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหไม่นานรอดโอ้โหวอลฮานมาวอลฮานมาอีกหนึ่งตัวดึงกระจุกจิกกระชากใจจังหวะนี้ แล้วตอนนี้ผมก็ไม่น่าจะรอดโอ้โหแล้วดึงโซ่อีกรอบหนึ่งบอกเลยโคตรจะไปหวันเรียบร้อยผมโอ้โหมันหลอก หลอกไฟสบายดีจังครับผม แม่เอนโซ ได้นะเล่นจิตวิทยาผมมาได้นะ อย่าเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวรู้กันมาครับผมจังหวะนี้โททูเลนจังหวะนี้มาดันป้อมจังหวะนี้คงไม่จะไปแน่หวันอีกรอบหนึ่งก็ผมบอกเลยครับว่าโอ้โหไม่รอดสถานเดียวผมเก็บไปสาม kill แล้วนี่มันโลมมิ่งหรือมัน mage วะเนี่ยดอเลียที่มันมี damage ขั้นสุดยอดครับผมเนาะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย สีเซฟิลาผมไม่เฉิดฉายเลย เกมนี้ <laughs> มาจังหวะนี้ รอ reset ครับผมเนาะถ้า ulti นะครับผม reset ใส่เซฟิล่านะครับผมเซฟิล่า ulti มาปุ๊บเรากด reset ให้เขา ก็จะเอ็น ulti อีกรอบหนึ่ง healing อีกรอบหนึ่งนี่มันผู้กล้าใส่ heal เปล่าไม่รู้มาครับเราเล่นใส่ให้ support healing จังหวะนี้แล้วผม stun ใส่ทางของล้อเล่นจังหวะนี้นะฮายาเตะมารอของคุณไนบิดจังหวะนี้เรียบร้อยผมคุณไนบิดไม่น่าจะรอดแล้วผมตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วตอนนี้กด reset ไปจังหวะนี้แล้วกด healing ไปแล้วกดทางของ healing อีกรอบหนึ่งบอกเลยครับว่า heal ว่า heal double heal ไปจังหวะนี้แล้วเก็บมาของวอลฮานได้แล้วตอนนี้โดนตายกันเรียบร้อยใช่ไหมผมต้องถอยออกไปก่อน ของทางเอสโซ มันจะเอาต่อนะมันจะเอาต่อนั่นน่ะแหน มา healing ใส่ โอ้โหมันผู้กล้าใส่ heal ชัดๆเลยอะ heal ปะทะ heal ปะทะ heal ไอ้ heal combo heal combo heal ไปปวดแล้วผมจังหวะนี้เวท invade invade ได้ปะล่ะ invade ได้ปะล่ะเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเว้ย มาครับ healing มาผมลามาละ รอเซฟิล่ามา จังหวะนี้ stun ไป โอเคครับผมไม่เป็นไร โอเคครับ ตีไป ตีเคลียร์ creep ไป เคลียร์ creep ไป เคลียร์ creep ไป แต่ค่าภาษาคิวโกว้าพูดเลยนะ มาครับจังหวะนี้ รอดักพุ่มอีสปอร์ตอยู่ รอจังหวะ stun เรียบร้อยครับผมนะแต่ว่า skill ผมไม่พร้อมเท่าไหร่รออีกหกวิผมรอสักครู่หนึ่ง reset ไป ข้างบนก็ชุลมุนครับฝั่งนู้นก็เป็นกิวกอดด้วยนะฝั่งตรงข้ามอย่าให้มันลอยป้อมก็พอ มาแล้วจังหวะนี้เวทอินเวดไม่ได้ผมไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะสี่นาทีแล้วรอเลนกลางมาพอดีจังหวะนี้แล้วเอนโซไปล้วงนะโดนล้วงเรียบร้อยแน่นอนเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้ลำสุดความสามารถของยีน่าฟิกเกอร์เข้าไปจังหวะนี้นาคอสข่วนไปหนึ่งทีแล้วเก็บ kill ของทางลอเรียวไปจังหวะนี้ stun ไปแล้ว reset skill ใส่ทางของเทวิล่าจังหวะนี้ healing ดอก double heal ไปแล้วเข้าไปจังหวะนี้เข้าไปล้วงป้อมจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมเนาะเหลือทางของกิวก่อนที่กำลังได้ป้อมอยู่วาฮานหนีกลับบ้านออกไปแล้ว มาครับจังหวะนี้ เอ้ยมันไปเคลียร์ล่างว่ะมันมันสลับเลนเลยว่ะจังหวะนี้ไปแล้วจังหวะ เราไปเคลียร์ wave ตรงนี้ไม่เป็นไรเคลียร์หมดพอดีมาเดี๋ยวไปช่วย ตี Dark Slayer พร้อมกับนาคอสนะผมนะถึงจะ damage เราก็เถอะนะแต่ล่านี้ก็ว้าวุ่นเลยนะมาครับได้แน่นอนครับโอเค จังหวะนี้รอเรียกอยู่ตรงกลางครับผมเนาะเราจะมีเราไม่มี reset skill ครับผมเนาะเรายังช่วยทางของเซฟิล่าแล้วทันเบิร์มาจังหวะนี้ผมบอกเลยครับว่าลงหนีออกไปก่อนเพราะเอนโซมาพอดีแต่วันนี้สามลุมสองไม่ถือว่าลุมจังหวะนี้มันห่วงโซ่อาหารมาจังหวะนี้อย่าเพิ่งดึงใส่ผมโอเคหนีออกไปทันแล้วผมเนาะจังหวะนี้เรารอเรียกเปิดแล้วตีใส่แล้วยีน่าเข้ามาโดนจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้เอนโซโดนจังหวะนี้โดนบอก stun บอกได้ไหมเอาไปโคตรแล้วแล้วเก็บ kill ไปสวยงามจริงๆแล้ว stun ไม่มีโดนจังหวะนี้รอจังหวะอีกแปดวินาทีสุดท้ายที่จะ reset skill ของทางเซฟิล่าแล้วตอนนี้ครับผมเนาะเลนกลางเป็นมันม่วงมาพอดีครับผมน่าจะดันป้อมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมตอนนี้มาครับ ulti reset มาพร้อมเรียบร้อยครับผมเนาะรอเปิดเมื่อไหร่พร้อมว่ากันตอนนี้ reset เรียบร้อยครับผมเนาะ มาแต่ mana ไม่มีครับผม mana เหลือน้อยแล้ว เอาไหมเซฟิล่าเอาไหมครับเอาไหมหนาวผมลากมาให้เลย มาให้แบบบริการรับชมเลยครับจังหวะนี้ โอเคครับไอ้รอเลี้ยวมันมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าจังหวะนี้ถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้นาคอสไปป่วนจังหวะนี้บอกเลยครับว่ารอเลี้ยวเลือด low มากๆแล้วเรียบร้อยผมสไปหวันแน่นอนหรือเปล่าเรียบร้อยผมนอนแล้วเอนโซมาพอดี stun ใส่จังหวะนี้หนีไม่รอดนะแกไม่รอดแน่เรียบร้อยผมเซฟิล่าเก็บ kill ไป โอเคครับผมเนาะเลนกลางใกล้จะแตกแล้วแต่นาคอสมาพอดีครับผม ไปเคลียร์ได้โอเคตะกิวกอดมา จังหวะนี้จะไปป้อมกลางครับผมเนาะเราจะดันได้แน่นอนครับผมเพราะยังมีคลิปหนึ่งอยู่เหลือหนึ่งพันหน่วยได้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคครับผม มาจังหวะนี้ มันอยู่พุ่มนั้นแหละ buff แดงกับฝั่งนู้นน่ะ โอเคครับผมรอรอดันเลนบนนะแต่เลนกลางน่าจะมีอยู่นิดนึงนิดหน่อยหน่อยแล้วจังหวะนี้เราวอลฮานไปพยายาม creep สุดความสามารถเซฟิล่าต้องถอยออกไปก่อนเพราะเลือด low มากๆกด ulti ไปจังหวะนี้แล้ว reset อีกรอบนึงครับผมบอกเลยครับว่า healing สอง heal จังหวะนี้ไม่ต้องมางัดครั้งงัดใส่แล้วผมแต่ผมมันงัดทางงัดแล้ววะไม่ไหวครับผมต้องถอยออกไปก่อนโอ้โหไปหวันเลยครับจังหวะนี้อันนี้มันห่วงโซ่ห่วงโซ่โคตรดีเลย มาครับจังหวะนี้ กิวกอดเอ้ยกิวกอดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะหลอยป้อมอีกแล้วเฮ้ยไอ้นี่ก็หลอยป้อมดีจริงๆเลยนี่มันลักล่าถอนอสังหาริมทรัพย์นี่หว่าไปล้วงมาหน่อยดิอยู่ตรงนั้นแหละเอ้ยมันพุ่งไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้วกด ulti หนีไปแล้วมันกด ulti หนีแล้วกดวิ่งมาด้วยจังหวะนี้โอ้โหมันก็ไปไวเหลือเกินพี่ครับพี่จะถอนถอนไม่ได้ผมพยายามที่จะใช้หนี้ใช้สินอยู่แล้วผมนะอย่าเพิ่งถอนอสังหาผมเลย ขอร้องละขอร้อง จังหวะนี้นะขอไปปวดทางของวอลฮานวอลฮาน flicker ต้องหนีออกไปก่อนนะผมตอนนี้เลือด low มากๆก็ผมเนาะแต่ไฮยาเตะมาช่วยครับพอหลจังหวะนี้แต่ได้เคลียร์ wave หลังมาเราบอกเลยครับว่าเรนโบว์น่าจะได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ผมเนาะกดคำสั่งของฮิวนิดๆหน่อยๆโอเคนาคอสได้อยู่นะโอเคเดินยังไหวอยู่แต่เรา skill สอง healing ใส่ครับผม damage โคตรแรงฮิวโคตรแรงจังหวะนี้นาโนจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมแล้วคุณไอบิดใส่ซ้อม support ไปแล้วเก็บ kill ไปแล้วตอนนี้ reset ของทางคุณไอบิดไฮยาเตะอีกรอบหนึ่งครับผม ตีป้อมตีป้อมตีป้อมแน่นอนครับจังหวะนี้ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอ้าวมันไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรครับผมแต่ตอนนี้โหมันหัวร้อนแล้วมันหัวร้อนแล้วกิวกอดมันหัวร้อนแล้วสุดความสามารถต้องถอยออกไปก่อนแล้วคุณไอบิดจังหวะนี้ใส่ทางของวอลฮานจังหวะนี้บอกเลยครับว่าไม่รอดครับผมได้ร้อยเก็บ kill ไปสอง kill สวนกลับอย่างแท้ถูก สวยงามครับผมนะไฮยาเตะ มาครับ invade buff แดงครับผมเด่นบนมาพอดีเลยสวยงามครับผมเด่นบนได้แปดแตกแน่นอนแตกแน่นอนมาครับต่อ healing ใส่นี่เล็กน้อยไม่ต้องอยากไม่ต้องกลับบ้านครับผมตอนนี้เอนโซมาจังหวะนี้ห่วงโซ่ก็โค้งโซ่ไป ulti ใส่แต่ผมไม่มี reset ครับผมเนาะต้องถอยออกก่อนเอาชีวิตรอดให้ได้ตอนนี้ผมไม่ไหวว่ะไม่ไหวแล้วว่ะมันก็แรงเกินเอนโซป่าเลยเนี่ยเอนโซป่าอย่างแท้โคตรแรงเลยโอ้โหไม่ไม่ มันก็ควงโซ่อย่างแม่นเลยว่ะเราก็ไปไม่รอดสิครับผมเราเราไม่มี flicker เดี๋ยวเอา healing มา ผู้กล้าสายฮิวรู้จักเปล่าอ่ะจังหวะนี้นาคอสไปปวดทางนาคอสไอ้ทางของกิวก่อนจังหวะนี้กดวีคไปจังหวะนี้ครึ่งหลอดเลือด low มากๆคุณไดบิดใส่เรียบร้อยผมยีหน้าเก็บ kill ไป มาครับจังหวะนี้อย่าไปหวองครับผมกับกิวก่อนครับผมกิวก่อนก็เป็นแค่นักถอนอสังหาริมทรัพย์ครับผมนะเราไม่กลัวอยู่แล้วตราบใดที่มันเจอในมินินิมัตมันก็น่าจะไปขัดขวางมันดันได้ครับผม โอเคเราได้ Infinite Slayer ครับผมนะแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคสวยงาม มาครับจังหวะนี้เลนกลางสองตัว ควงโซ่อยู่มันควงโซ่อยู่ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนเผื่อมันมา โอเค มาครับจังหวะนี้ มีไหมไม่มีโอเคมาครับเอาอีก object หนึ่งแล้วกันเนาะ Abyssal Dragon ตีไป ตีรอยาครับมันติดสถานะอยู่ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะมาหนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร ตีนานจริงว่ะเพราะมันมีแค่สามคนไอ้นาคอสก็ไปอยู่ตรงกลางบอกเลยไปปั่นป่วนจัดเลยแล้ว reset อีกร้อยงานเข้าแล้วว่ามัน reset ว่ามังกรโอ้โหลีลาไปอีกชั่วครู่นะครับจังหวะนี้แต่นาคอสตายไปก่อนโอ้ยมันไม่มีใครตีมังกรจริงดิเฮ้ยมันมาแล้วนะมันมานั่นไงหลังจังหวะนี้แต่คงไม่ไปหวั่นไม่รอดจังหวะนี้เอนโซมันดุดทำไมไปบ้านนานเราโดนน้องเรียบร้อยแต่เป็นโบนัสผมกำลังดันอยู่ว่าจังหวะนี้แวนการ์ดมันม่วง มีสองตัวพอดีเลย จะจบได้ไหมเนี่ยน่าจะได้มั้งน่าจะได้ มาครับจังหวะนี้ ใส่เดียวดูเดียวนโล่เรียบร้อยผมเก็บ kill ของทางรอเรียวไปบอกเลยครับว่ามาจังหวะนี้จับคนช้าหนึ่งนายแน่นอน โอเคผมจังหวะนี้มันม่วงมันไม่เข้าป้อมว่ะเราเลนล่างก็ได้ว่าเออ จังหวะนี้คิวก่อนเคลียร์คีไปจังหวะนี้รออีก wave หนึ่งแล้วกันแต่ตอนนี้ผม stun ไปจังหวะนี้ stun ของวอลฮานแต่วอลฮานซี stack จังหวะนี้แล้ว flicker เหนียวไปแล้วแต่ตอนนี้ reset ใส่ทางของคูไนบีจังหวะนี้ผมรออีกรอบหนึ่งไม่ไม่ได้รอแล้วผมนะเรียบร้อยผมจังหวะนี้ ฮายาเตะบอกว่ามานาผมหมดจังหวะนี้ดังเพราะว่า ulti ไปแล้วด้วย มาครับเลนกลางดันพอดีจังหวะนี้ reset ไปก็ผมรอรออีกสามสิบสี่วินาที stun หมู่ไปจังหวะนี้เอนโซเหนียวไปก่อนได้เลนกลางมาพอดี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมน่าจะจบได้แน่นอนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็น่าจะได้เขาไม่ต้องสั่งสตรีมเมอร์ก็ได้ผม stun ไปจังหวะนี้เอนโซควงโซ่อาหารจังหวะนี้งัดไม่โดนงัดไม่โดนและเงียบร้อยผมเราต้องขัดสกัดดาวรุ่งไปแล้วเก็บ kill ของทางรอเรียบมาแล้วตอนนี้ของเอนโซยื้อคนสามารถก็คงไม่ไหวครับผมเนาะเรียบร้อยผมได้การรีวิว skin ของดอเหลียผมเนาะ โอเคครับก็สามารถเล่นกิจกรรมพร้อมแจก skin เอา skin ฟรีนี้ได้เลยนะครับผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ด้วยกดดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คลิปใหม่ๆก็เรื่องสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน skin ที่ถามบ๊ายบายผมเจอกันใหม่กับ skin หน้าครับผม